พอถึงช่วงยื่นภาษีทีไรนะครับ หลายคนก็คงจะเริ่มปวดหัวกันแล้วใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วการลดหย่อนภาษีเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เราควรรู้ เพื่อให้การยื่นภาษีปีนี้เป็นเรื่องง่าย แล้วก็มั่นใจมากขึ้นครับ โอเคครับ เราจะมาไล่ดูกันไปทีละสเต็ปเลยนะฮะ ทั้งหมด ห้า เรื่องหลักๆ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานสุดๆ ที่ทุกคนต้องรู้ ไปจนถึงพวกการออมการใช้จ่ายที่จะช่วยให้ประหยัดภาษีได้มากขึ้นครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทกันก่อนเลย คำถามแรกสุดเลยก็คือ ใครกันบ้างนะที่กฎหมายกำหนดว่าต้องยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คำตอบก็ง่ายๆเลยครับ มันมีเกณฑ์เรื่องรายได้เป็นตัวกำหนดอยู่ ใช่แล้วครับ ตัวเลขนี้เลย หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถ้าใครมีรายได้ทั้งปีนะครับ ไม่ว่าจะมาจากทางไหนก็ตาม รวมๆกันแล้วเกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ก็คือเข้าเกณฑ์ที่ต้องยื่นแบบภาษีแล้วล่ะครับ ทีนี้พอต้องยื่นภาษีแล้วเนี่ยสิ่งแรกเลยที่ทุกคนจะได้เหมือนกันหมดแบบอัตโนมัติเลยก็คือค่าลดหย่อนส่วนตัวครับ หกหมื่น บาท อันนี้เป็นสิทธิพื้นฐานที่กรมสรรพากรมอบให้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับ โอเค พอได้ค่าลดหย่อนส่วนตัวไปแล้ว หกหมื่น เรามาขยับมาดูกันต่อเลยครับ ในส่วนของครอบครัว คนใกล้ตัวเรานี่แหละครับ ก็เอามาลดหย่อนได้เหมือนกัน นอกเหนือจากของตัวเองแล้วนะครับ การดูแลคนในครอบครัวเนี่ยก็ยังเอามาใช้ลดหย่อนได้อีก ไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสของเราที่เขาไม่มีรายได้ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ หรือแม้แต่การดูแลผู้พิการหรือทุพพลภาพก็มีค่าลดหย่อนให้เหมือนกันครับ สำหรับคนที่มีคู่สมรสนะครับ จะมีทางเลือกอยู่ คือจะแยกกันยื่น หรือจะยื่นร่วมกันก็ได้ ถ้าแยกกันยื่นก็ต่างคนต่างได้ไปคนละ หกแสน บาท แต่ถ้าจะยื่นร่วมกัน โดยที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มีรายได้เลยนะ ก็สามารถเอามารวมกันเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทได้เลยครับ ทีนี้สำหรับค่าลดหย่อนของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีจุดที่ต้องดูดีๆ นิดนึงนะครับ คือท่านต้องอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็มีรายได้ทั้งปีไม่เกิน สามแสน บาท และที่สำคัญสุดๆเลยคือ พี่น้องจะใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนกับคุณพ่อคุณแม่ท่านเดียวกันไม่ได้นะครับ ต้องตกลงกันให้ดีว่าใครจะเป็นคนใช้สิทธิ์นี้ มาต่อกันที่อีกหนึ่งหมวดใหญ่เลยครับสำหรับครอบครัวที่มีลูก อันนี้เป็นอีกรายการที่ลดหย่อนได้เยอะ แล้วก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ตรงนี้จะเห็นชัดเลยครับว่าภาครัฐเขามีมาตรการสนับสนุนให้มีลูกเพิ่มนะ คือถ้าเป็นลูกคนแรกเนี่ยจะลดหย่อนได้ สามหมื่น บาท แต่พอเป็นลูกคนที่ สอง เป็นต้นไปที่เกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมานะ ตัวเลขนี้จะกระโดดขึ้นเป็น หกหมื่น บาทเลยครับ คือได้เพิ่มเป็น สอง เท่าเลย ยังไม่หมดนะครับ นอกจากค่าลดหย่อนบุตรแล้วยังมีค่าฝากครรภ์แล้วก็ค่าคลอดบุตรด้วย อันนี้เป็นคนละส่วนกันเลยนะครับ สามารถเอามาลดหย่อนเพิ่มได้อีกสูงสุดถึง หกหมื่น บาทต่อการตั้งท้องหนึ่งครั้งครับ แล้วก็มีคำถามที่คนสงสัยกันเยอะมากเลยครับว่า เอ๊ะแล้วถ้าเกิดเป็นลูกแฝดล่ะ ท้องครั้งเดียวแต่ได้ลูกสองคนจะคิดยังไง คำตอบก็ชัดเจนเลยครับ กฎเกณฑ์คือเขาจะนับเป็นต่อการตั้งครรภ์หนึ่งครั้งครับ ไม่ได้นับตามจำนวนลูก เพราะฉะนั้นถึงจะเป็นลูกแฝดก็จะใช้สิทธิ์ลดหย่อนค่าคลอดบุตรได้สูงสุดที่ หกหมื่น บาทเหมือนกันครับ เอาละครับมาถึงหมวดที่หลาย ๆ คนน่าจะสนใจกันเป็นพิเศษ เพราะมันคือเรื่องของการวางแผนการเงินส่วนตัวโดยตรงเลย นั่นก็คือค่าลดหย่อนที่มาจากการออมแล้วก็การทำประกันต่าง ๆ ครับ เรื่องของเบี้ยประกันนี่ถือเป็นเครื่องมือลดหย่อนภาษีที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ประกันสังคมที่เราจ่ายกันอยู่แล้ว อันนี้ก็ได้สูงสุด เก้าพัน บาท แล้วก็มีประกันชีวิตกับประกันสุขภาพของตัวเราเอง สองอย่างนี้รวมกันได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ โดยในส่วนของประกันสุขภาพอย่างเดียวเนี่ยจะได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท นอกจากนี้การซื้อประกันสุขภาพให้คุณพ่อคุณแม่ก็ยังเอามาลดหย่อนได้อีกต่างหากด้วยนะครับ อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ นอกจากการทำประกันแล้ว การลงทุนระยะยาวเพื่อการเกษียณก็ช่วยลดหย่อนภาษีได้เยอะมากๆเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทุน RMF หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือ พี วี ดี ของพนักงานบริษัท แล้วก็มีกองทุนน้องใหม่มาแรงอย่างไทย อี เอส จี ด้วยครับ แต่มีจุดสำคัญมากๆที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ คือค่าลดหย่อนที่เกี่ยวกับการออมเพื่อการเกษียณทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น RMF พี วี ดี กบข หรืออื่นๆ ก็ตาม พอเอามารวมกันทั้งหมดแล้วจะต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ อันนี้คือเพดานสูงสุดของกลุ่มนี้ครับ มาถึงหมวดสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูกันว่าการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันบางอย่าง รวมถึงโครงการของภาครัฐ และการบริจาคจะเปลี่ยนมาเป็นค่าลดหย่อนภาษีได้ยังไงบ้าง สำหรับคนที่มีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ ดอกเบี้ยที่เราจ่ายค่าผ่อนบ้านไปในแต่ละปีเนี่ยสามารถเอามาใช้เป็นค่าลดหย่อนได้นะครับ สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว แต่มีข้อแม้สำคัญนิดนึงนะครับสำหรับกรณีที่กู้ร่วมกันหลายคน สิทธิ์ลดหย่อน หนึ่งแสน บาทเนี่ยจะต้องเอามาหารเฉลี่ยให้เท่ากันตามจำนวนคนกู้นะครับ ไม่ใช่ว่าแต่ละคนจะได้ไปคนละแสนนะ ต้องหารกันครับ แล้วก็มีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐอย่าง Easy E-Receipt ที่ให้เราเอาค่าใช้จ่ายบางอย่างมาลดหย่อนได้ แต่ก็ต้องดูดีๆนะครับว่าอะไรลดหย่อนได้อะไรลดหย่อนไม่ได้ อย่างพวกสินค้าบริการทั่วไป หนังสือ หรือสินค้า โอท็อป เนี่ยได้ แต่ถ้าเป็นพวกค่าเหล้าบุหรี่ น้ำมัน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเน็ต หรือค่าเบี้ยประกัน พวกนี้จะเอามาใช้ในโครงการนี้ไม่ได้ครับ การบริจาคเนี่ยถือว่าได้ประโยชน์ สอง ต่อเลยครับ คือเราได้ช่วยสังคม แล้วก็ยังเอามาลดหย่อนภาษีได้ด้วย ซึ่งถ้าเป็นการบริจาคทั่วไปเนี่ยก็จะลดหย่อนได้ตามที่เราจ่ายจริง แต่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นการบริจาคพิเศษอย่างเช่น ให้สถานศึกษา โรงพยาบาลหรือด้านกีฬา อันนี้พิเศษเลยครับ เพราะจะสามารถเอามาลดหย่อนได้ถึง สอง เท่าของเงินที่บริจาคไปเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของค่าลดหย่อนหลักๆนะครับ จะเห็นได้เลยว่าเรื่องของค่าลดหย่อนภาษีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆ แต่มันสะท้อนถึงเรื่องราวชีวิต ภาระหน้าที่ และการวางแผนอนาคตของแต่ละคนด้วย คำถามสำคัญก็คือ จากตัวเลือกทั้งหมดนี้ ค่าลดหย่อนตัวไหนที่จะตอบโจทย์เป้าหมายส่วนตัว และเป้าหมายทางการเงินของเราได้ดีที่สุดในปีนี้ครับ